สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Moto Beast นะครับวันนี้ เดี๋ยว ตั้งแต่ซื้อมาวันนี้เราไป test drive กันวันแรกนะครับกับเจ้า Z แปดร้อย รถเดิม standard ไม่มีของแต่งนะครับ เดี๋ยวจะไปขี่รถติดๆให้ดูพอดีเดี๋ยวจะไปร้านเนี่ยจะไปใส่ การ์ดหม้อน้ำกับกันแคลงเครื่องเพิ่มหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าขับขี่จะเป็นยังไงนะ อ่าไม่พูดมากเดี๋ยวเราไปกันเลย ฮึบ จังหวะที่เราตั้งรถขึ้นนะครับมันจะหนักนิดนึงนะ สำหรับคนที่ไม่ชินหรือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ชินดิคนที่ชินกับรถเบาๆจะรู้สึกมันหนักหน่อย แต่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินฮะ ออกตัวง่ายสไตล์รถสี่สูบนะครับ คือเติมคันเร่งนิดเดียวอ่ะคือเราค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วเติมคันเร่งนิดเดียวมันก็ออกได้ละ ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวมาดูว่ารถจะติดแค่ไหนนะฮะ กระจกเดิมนะครับก็มุดได้นะผมว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคมันไม่ได้กว้างขนาดนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆว่าเสียงมันเงียบไหม ผมว่าเงียบมากเลย แล้วก็ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับลงแค่ เวลาจอดก็ลงแค่ไม่เต็มเท้าอะ ลงประมาณจมูกเท้าแต่ผมว่ามันก็เหลือเฟือแล้วนะเวลารถตั้งตรงอะมันไม่มีน้ำหนักอยู่แล้วครับ เวลาจอดเราจอดตรงๆไงเราไม่ได้เอียง ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ คือจะไม่เอาไปโหลดแน่นอนนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า เบาะสูงๆมันถ้ามันขี่เท่ดีนะมันเป็น naked ที่ขี่แล้วแบบดูสง่าเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างรูนี้นะ ไปได้ อาจต้องแบบช้านิดนึงแต่มันไปได้แหละพอดีผมยังไม่ค่อยชินรถ ด้วยความที่ท่อเดิมมันเสียงมันเงียบนะครับก็เราต้องระวังรถที่พุ่งออกมาหน่อยนะเวลามอเตอร์ไซค์เขาสลับ shift เลนเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ยินไง ชินกับรถเล็กที่มันมาช้าๆแต่พอเราขี่บิ๊กไบค์พวกมันมาเร็ว แล้วรถเราเงียบไงผมคิดว่าท่อเนี่ย วิ่งในเมืองนะเปลี่ยนก็ดีครับ ไม่ต้องดังมากอะแต่ขอให้เขาพอมันมีเสียงอะให้มันรู้ว่ามันเป็นแบบรถใหญ่อะ ก็คือรถที่อาจจะมาเร็วกว่ารถด้วยความเร็วสูงกว่ารถเล็กนิดนึง นะครับ อย่างรูนี้ผมว่าลงค่อยๆไป เออ รถมันไม่ร้อนเลยนะครับ แล้วมันเป็นคือท่านั่งอ่ะ ผมว่าท่านั่งมัน มันเท่อะ คือมันจะเอียงตัวไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็ช่วงขาช่วงตำแหน่งพักเท้ามันไม่อึดอัดครับ มันไม่อึดอัดเหมือน naked บางรุ่นอ่ะ คือขาเรางอไม่เยอะ คือคนที่ตัวใหญ่ๆขี่อะขาใหญ่ๆตัวใหญ่ๆขี่ มันจะยิ่งแบบ เหมือนมี ความสบายอะไม่อึดอัดพูดง่ายๆมันท่านั่งไม่อึดอัด แล้วก็แฮนด์มันอะมันรู้สึกก้มแต่ว่ากระชับครับ กระชับคือเราตัวเราจะนั่งอยู่บนรถแบบกระชับ กระชับกระถังเลยอะ จะไม่รู้สึกไหลเวลาเบรกจะรู้สึกว่าแบบ ติดตัวติดอยู่กับรถอะ คือเราไม่ต้องหนีบถังแรงมาก แล้วก็รถมันลักษณะเบาะมันจะไม่ลื่น ไม่ลื่นให้ไข่ไปชนถังอะบางรุ่นก็คือเรารู้สึกว่า มันจะไหลไปข้างหน้าตลอดเลยเวลาเราเบรกหรือว่าอะไรเงี้ย ด้วยความที่ท่านั่งตำแหน่งเท้าอะแต่ Z แปดร้อยไม่เป็นนะครับ คือคุณนั่งตรงไหนของเบาะ แล้วก็แค่หนีบเข่าหนีบถังแค่เบาๆนิดเดียวอะมันก็จะล็อกอยู่งั้นเลย เป็น position ที่ให้ความมั่นใจมากเวลาขี่ แล้วก็สบายไม่อึดอัดไม่เมื่อย นะครับ แล้วก็ดูหล่อด้วยเวลาขี่ นะนี่คือสิ่งสำคัญเลย ทำไม Z แปดร้อยมันฮิต มันหล่อนี่เอง โอ้โหรถแม่งติดจริงๆว่ะ หรือผมเคยควรไปทางลัดวะเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปลุยรถติดให้เพื่อนๆดูกันซอกแซกแต่ว่าน่าคงจะต้องเปลี่ยนใจแล้วไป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  และเกียร์หนึ่งของ Z แปดร้อยมัน smooth มากเลยนะ และเกียร์มันไม่ได้เกียร์มันไม่ได้สั้น เหมือนกับว่าเขาบอกว่า เกียร์ Z เก้าร้อยมันสั้นกว่านะ คือเกียร์หนึ่งอะเราลากยาวๆได้โดยไม่รู้สึกว่ารอบมันสูงอะคือเนี่ย คือเนี่ยแค่ขี่อย่างเงี้ยสามสิบสี่สิบใช้เกียร์หนึ่งไม่ต้องขึ้นไม่ต้องสับเกียร์เลย เกียร์หนึ่งสบายๆนุ่มๆเนียนๆนะครับ นั่นก็คือคำนิยามนะ แรงนุ่มเนียนนะฮะ Z แปดร้อย โอ้วันศุกร์รถแม่งติดจริงๆ ใจเย็นนะลูกพี่ เฮ้ยใจเย็นดิ ทำไมเราถึงแบบ ต้องมาบังเขาด้วย เดี๋ยวเราแวะไปเติมน้ำมันกันก่อน มุดง่ายมากครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่โอ้โหสบายจริงๆ เนี่ยเห็นป่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับพอเราท่อไม่มีเสียงเนี่ย เราต้องระวังกับปกติจริงๆนะ เขาคิดว่าไม่มีรถมาไง เดี๋ยวจะถึงปั๊มละ แซด แปดร้อยท่อเดิมนี่ก็รถไฟฟ้าดีๆนี่เองอะครับ ถึงแล้วเติมน้ำมันก่อน เก้าห้าโอ้วันนี้น้ำมันลงด้วยเว้ยหวานหมูอ่ะ ฮึบ อ้าว แก๊สเก้าห้าปรับปรุง แล้วกูจะเติมอะไรนี้ เติมไม่ได้อะไม่มีเก้าห้าโอ้ยต้องไปฝั่งนู้นละ เอาวะไปละ ปรับปรุงทั้งปั๊มเลยเว้ย ฝั่งนู้นแล้วกัน โอ้โหเฮียรถติดเลยกูไม่น่าเลย คิดถูกคิดผิดมาทางนี้วะเนี่ย ระวังกันให้ดีนะครับอีเส้นขาวๆเนี่ย โอเค ขอบคุณครับ โอ้ยเส้นขาวๆแม่งเสียวเว้ย ยางยังไม่ได้วอร์มเท่าไหร่ นุ่มจริงๆ พลิกรถนะพลิกรถสบายในเมืองแทบไม่ต้องออกแรงนะครับ รถมันมีความ ความ เป็นธรรมชาตินะครับเวลาเราพลิกอะเราไม่รู้สึกมันขืนหรือว่ามันแบบ มีความรู้สึกพิสดารอะไรนะมันธรรมชาติดิ รถเยอะกันไหมครับวันศุกร์เย็น ซึ่งผมใช้รถในกรุงเทพอะผมใช้บิ๊กไบค์ผมก็ขี่อยู่อย่างเงี้ยแหละรถติดๆอย่างเงี้ยแหละมันไม่ค่อยได้ขับเร็วเท่าไหร่หรอกครับ ถ้าถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกนะ สนุกกับการมุดสนุกกับอัตราเร่งแรงดึงนั่นแหละคือไม่ได้แต่ ดึงที่แบบฟึดฟึดไปฟึดมาคืออาจจะไม่ได้แบบขี่ร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยครับ มันก็สนุกแล้วไม่จำเป็นจะต้องแบบ ขับเร็วเสมอไปอะขอให้ขับอะครับ ขอให้เราได้ขับอะความสนุกมันอยู่ที่การขับขี่อะ มันไม่ใช่ผมอาจจะไม่ใช่สายซื้อมาจอดโชจอด ตากฝุ่นอะไรเงี้ย ซื้อมาแล้วผมมองว่าก็ต้องขี่อะ มันถึงจะคุ้มนะ โอ้ยฝนจะตกเลยเนอะ นี่ รถเกียร์แบบ auto blip นะครับนึกว่ามี shift down ไม่มี กูบิดเอง โอ้มันเนียนนุ่มจริงๆอะ แล้ว แซด แปดร้อย ช่วงล่างเดิมผมว่าซับแรงกระเทือนดีมากเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ไปเซ็ตโช้คได้เข้ากับน้ำหนักตัวนะแต่ว่าโดยรวมแล้วรู้เลยว่าแบบ เวลาผ่านขรุขระอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแทบไม่สะเทือนไม่รู้สึกถึงมือถึง ไอ้นี่เลยอะไม่ถึงมือถึง ก้นเราเลยอะ มันเก็บได้ดีมากเลย ดีเกิน ดีแบบ happy อะครับ ไม่มีอะไรจะติ ผมจะไปเติมน้ำมันปั๊มไหนวะเนี่ย ซัดโก้มันอยู่ไหนวะ อือฮะฮะ โหรถยังติด อย่าชิดผมมากพี่เสียวตูด ไปเร็ว มึง จะแบ่งที่ให้กูไปหน่อยได้ไหมฮะ เออผมจะเติมน้ำมันปั๊มข้างหน้าไงผมเลยต้องอยู่เลนนี้ เนี่ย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  มันเกียร์แล้วอะ ซอยหน้าแล้วครับถึงร้านแล้ว ยูเทิร์นช็อปนะครับ ร้านประจำของสายซิ่งอึ๊บสวัสดีครับ